ปรับตัวได้เร็ว บุญยเกียรติเผยทีมชาติไทย ขอลุ้น4แต้มจากเกาหลีใต้คัดบอลโลก 2026 บุญยเกียรติวงศาแจ่มผู้รักษาประตูทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ล่าสุดระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่ BG Training Center 3 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 3 และนัดที่ 4 ที่จะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ทัพช้างศึกลงฝึกซ้อมโดยพร้อมเพรียงขาดเพียงแค่ผู้เล่นที่อยู่ต่างประเทศโดยเน้นไปที่การสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายและการเล่นร่วมกันใช้เวลาฝึกซ้อม 1 ชั่วโมง 30 นาที โดยบุญยเกียรติวงศาแจ่มผู้รักษาประตูที่ได้รับโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกได้กล่าวว่า ผมได้ร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมมา2 วันรู้สึกเริ่มผ่อนคลายขึ้นรุ่นพี่เป็นกันเองด้วยสำคัญพี่เจป่วนที่สุดและทำให้ไม่เก่งกับรุ่นพี่แล้วก็ฝึกซ้อมสบายขึ้น
ที่
เกมแรกที่ไปเยือนเกาหลีใต้ขอให้มีแต้มก่อนการกลับมาเตะในบ้านจะพยายามเก็บ3แต้มให้ได้เพื่อนผู้รักษาประตูทั้งสองคนปฏิวัติคำไหมและสลานนท์อนุอิน
ส่วน
support ดีมากอธิบายเรื่องจังหวะในการเข้าแคมป์ทีมชาติจังหวะฟุตบอลและอย่างที่บอกว่ามาครั้งแรกคิดว่าจะเก่งพวกเขาช่วยให้ฝึกซ้อมสนุกขึ้น การทำงานกับโค้ชอิชิอิ2วันแรกเน้นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายวันนี้น่าจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบคิดว่าวันนี้น่าจะได้เรียนรู้กับอิชิอิมากขึ้นส่วนโค้ชผู้รักษาประตูได้แนะนำเรื่องการยืนตำแหน่งโค้ชดูวิดีโอที่เล่นในไทยลีกแล้วเขาก็มาอธิบายว่าต้องยืนตำแหน่งแบบนี้ค่อยมาปรับซ้อมที่เก็บตัวแคมป์ทีมชาติ
แล้ว
โค้ชเน้นเรื่องของการออกบอลเป็นพิเศษเมื่อวานเน้นออกบอลก็พยายามแข่งกันเตะเข้าประตูให้ได้เยอะที่สุดทั้งสองคนก็เตะแม่นพยายามแข่งกันแล้วและพยายามกระตุ้นกันการออกบอลจากผู้รักษาประตูมันสามารถทำจากเกมรับเป็นเกมรุกได้เลยและแค่ไม่กี่จังหวะก็สามารถทำประตูได้โค้ชน่าจะเห็นในจุดนี้ สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 3 พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่ 21 มีนาคมและนัดที่ 4 ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 26 มีนาคม เวลา 19:30 น.วิลเล่นโมตาขอชูถ้วยแชมป์กับทรูแบงค็อกเชื่อมั่นศักยภาพโค้ช วิลเล่นโมตาดาวยิงแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยังมั่นใจทีมมีลุ้นถ้วยแชมป์สักรายการเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมและโค้ชจะทำให้ทีมออกมามีผลงานที่ดีอย่างแน่นอนล่าสุดวิลเล่นโมตาแนวรุกตัวเก่งของทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดผู้นำดาวซันโวร่วมกับวูกึนยองพีทีประจวบ
เต็ด
FC วิลเลียมลีลาชลบุรี FC ได้ออกมาเปิดเผยว่า เขาไม่ได้สนใจ เพราะหน้าที่ของแนวรุกคือการทำประตูเพื่อพาทีมชนะ ใจจริงแล้ว เขาอยากได้แชมป์กับทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นแชมป์ระดับเมเจอร์สักรายการ เขามั่นใจว่าด้วยศักยภาพของทีม ทีมงานโค้ชจะพาทีมมีถ้วยแชมป์ติดมือในฤดูกาลนี้ได้แน่นอนโดยเฉพาะกับถ้วย
โดยเฉ
FA คัพนั้นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเข้ารอบชิง2หน แพ้ทั้ง2หน หนแรกในปี 2560 แพ้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด 2-4 และล่าสุดในปี 2565-2566 แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-2 สำหรับวิลเล่นโมตาเคยเล่นกับหลายทีมในไทยลีก ทั้งสงขลายูไนเต็ด พีทีประจวบ FC ศรีสะเกษ FC และมาอยู่กับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาล 2022